พอก่อนลูกไปไปไปนู่นไปไปกินน้ำไป ไปกินน้ำโอเคครับสวัสดีสามในกลุ่ม เดี๋ยวไลฟ์นี้ผมจะสอนลูกศิษย์ ในวันที่มาเรียนวันอาทิตย์เขากำลังจะเรียนในเรื่องการ ขึ้นรองทรง ไปตรงนู้น เดี๋ยวถือถือไว้ ถือไว้ เริ่มต้นเราจะขึ้นฐานห้าข้อที่เราเรียนกันเป็นประจำประจำเลยที่นี่จะเป็นแบบนี้ ลูกค้าสั่งรองทรงสูงแนวเส้นของรองทรงสูงจะอยู่ประมาณนี้ ไลฟ์เก็บไว้ก่อนนะครับดู เวลาไถคุณวางแบตเตอรี่แนบชิดแล้วเปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้น ไล่ให้รอบศีรษะช่วงโค้งเนี่ย คุณใช้ครึ่งหนึ่งของแบตเตอรี่นะพับหูลง มันเป็นพื้นฐานของการของการทำงานของช่างเอาง่ายๆ เพราะว่าช่างแต่บางคนก็จะขึ้นทรงไม่เหมือนกันบางคนก็จะใช้หวี บางคนก็จะใช้ฟันรอง เห็นไหมคุณจะเห็นแนวเส้นของ อ่าเรียกว่าอะไร ของกรอบทรงอ่ะเห็นป่ะเห็นไหมเป็นแนวเส้นเห็นป่ะอ่า คราวนี้ด้านหลังกล้องอยู่เฉยกล้องอยู่นี่อ่า การเข้าด้านหลังดูดูการเปิดหน้าแบตเตอรี่สำคัญสุด จะเป็นลักษณะนี้การเปิดหน้าแบตเตอรี่อย่างนี้ ผมจะใช้วิธีการตั้งสวิงแบบนี้นะจะไม่ดึงอย่างนี้ ผมจะไม่ดึง เห็นไหมเราจะได้เราจะได้ guideline ด้านหลังเลย ขึ้นไปอย่างนี้เป็นแนวเส้นแนวเส้นจะอยู่ประมาณนี้ เปิดหน้าอย่าลืมเรื่องของการเปิดหน้าแบตเตอรี่ การขึ้นทรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นักเรียนยังไม่ต้องไปเอาความเนียนเอาอะไรทั้งสิ้น มันเป็นการขึ้นทรงมันเป็นการเคลียร์ เคลียร์เส้นผมที่มีความยาวออก เพื่อที่สร้างกรอบทรง นะนี่คือการไถ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการไถก็คือการวางแบตเตอรี่ให้แนบชิดและเปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้น เพื่อที่จะสร้างแนวเส้น เห็นไหมเราจะได้แนวเส้นเป็นเป็น guideline ดูนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับนักเรียนใหม่ๆจริงๆ เปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้น พับหูเอียงหน้าเอียงแบตเตอรี่ครึ่งหนึ่งเห็นไหม พับหูก็ยังจะต้องสร้างแนวเส้นอยู่เหมือนเดิม นี่คือการขึ้นทรงด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า คราวนี้ที่นักเรียนได้ยินกันประจำประจำคือการลบขอบหวีใหญ่ การลบขอบหวีใหญ่คือการสร้าง กรอบทรง ฐานเนี่ยจะประกอบไปด้วยเรื่องของฐานสวยกรอบทรงสวยบางคนกรอบทรงสวยฐานไม่สวยบางคนฐานสวยกรอบทรงไม่สวยก็มีเช่นกัน การลบขอบสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าเปิดหน้าหวีเยอะ ให้เปิดหน้าหวีพอดี กล้องลองขยับหามุมดูก็ได้ขึ้นลงขึ้นลงอะไรก็ได้หมด หามุมเอง เห็นไหมเป็นการเคลียร์ความยาวของเส้นผมออกบริเวณนี้ คนละส่วนกันนะอันนี้คือการสร้างฐาน การลบขอบไม่ใช่ส่วนที่สองของการทำงานนะนักเรียนจำไว้ การลบขอบนิ้วกลางเนี่ยสำคัญพับหูลงแล้วก็วางหวีสอดหวีข้อศอกยกตั้งขึ้น โค้งตามศีรษะโค้งตามแนวเส้นที่เราสร้างเอาไว้ บางคนไม่ใช้นิ้วกลางในการพับหูเข้าหวีลักษณะนี้แล้วคุณก็จะกลายเป็นการเปิดหน้าหวีเยอะเกินแต่ถ้าคุณพับหูลง แล้วคุณวางแค่หวีเฉยแล้วก็ดันขึ้นเปิดหน้าหวีขึ้นแค่นี้แหละครับ ช่วงนี้ยังไม่ต้องสนใจเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาเรื่องการสะบัดอยู่ดี ของเรากันขอบเราเรียนแล้วถูกต้องไหมอ่าโอเค
ครับผม
เข้ามาใกล้ กันขอบอาจารย์สอนไว้เยอะใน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 ไลฟ์ในอะไรเงี้ยเยอะมาก วางมุมตั้งโค้งให้ดีๆ เราใช้มุมแบตเตอรี่ประมาณสองซี่สามซี่เข้าโค้ง ไม่ต้องย้ำหลายรอบนะ เพราะการย้ำหลายรอบเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าแสบ การทำงานที่ทำให้เราทำงานง่ายคือการก้มศีรษะเอียงคอลูกค้า มันไม่ใช่เป็นเทคนิคมันเป็น มันเป็นการทำงานที่เราจะทำงานง่ายมากยิ่งขึ้นโดยการก้มคอลูกค้าเอียงคอลูกค้า มันจะทำให้เราทำงานง่ายจำจำเอาไว้ เราจะแยกไปหมดแล้วว่าที่นี่ เราจะแยกเพศแยกวัย แยกปัญหาของวัยแยกปัญหาของเส้นผมในการเรียน ดังนั้นถ้านักเรียนมองออก นักเรียนรู้ นักเรียนเข้าใจนักเรียนจะทำงานง่าย คนมีอายุปัญหาคือผิวหนังผิวย่น ปัญหาเรื่องของสีผมนี่คือปัญหาของคนมีอายุ วัยรุ่น ปัญหาเขาจะจู้จี้จุกจิก เด็กปัญหาเขาจะอยู่ไม่เฉยแค่นี้เอง ดังนั้นเรารู้ปัญหาแล้วเราก็จะต้องแก้ปัญหาให้เป็น แค่นี้ไม่มีหลักการในการทำงานมีแค่นี้ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการสะบัดเนี่ย ไถ ไถแล้วหยุด ปรับฟันถอยหลังแล้วก็สะบัดเอียงมุมแบตเตอรี่ เอียงมุม ทำให้รอบศีรษะปรับฟันชิดแล้วไถ ยกขึ้นตาม เออปรับฟันถอยหลังแล้วสะบัด การสะบัดพยายามเอียงมุมแบตเตอรี่นะ ปรับฟันชิดแล้วก็ไถ สิ่งสำคัญที่สุดนักเรียน แต่ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนจะเป็นลักษณะนี้ คือตัดแต่ว่าภาพผมไม่ใช่หัวลูกค้าภาพเป็นภาพของคนอื่น ดังนั้นเวลาเราตัดผมจริงๆจังๆมันจะต้องให้เข้ากับตัวลูกค้าที่มาใช้บริการ ด้านหลังไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แต่ให้เริ่มต้นจากตรงกลางทุกครั้ง ปัญหาอีกหนึ่งอย่างคือกะโหลกศีรษะลูกค้าบุ๋ม มีหลุมมีอะไรเงี้ย ก็จะเห็นไหมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลึกของลูกค้าช่วงระหว่างนี้ เราสามารถใช้วิธีการใช้นิ้วโป้งถ่างได้แล้วก็สะบัดขึ้นได้ ปัญหาแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะจำไว้นะ ดังนั้นคุณก็จะต้องมีวิธีแก้ปัญหาหลากหลายรูปแบบเช่นกัน คุณไม่สามารถจะเอาวิธีการแก้ปัญหากับเส้นผมแบบนี้กับวัยแบบนี้มาใช้ได้กับคนคนนั้น ไม่ได้ครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะปัญหาจำไว้เลยว่าเส้นผมแบบนี้แก้ปัญหายังไง คนแก่แบบนี้แก้ปัญหายังไง อย่างที่เคยสอนแล้วครับว่า เลขสิบมันมีหลายจำนวนที่บวกกันลบกันแล้วได้สิบ แล้วเราก็ตามด้วยการสะบัดเบอร์ ศูนย์จุดห้า ต่อ แต่ในความเป็นจริง ศูนย์จุดห้า ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าผมบาง แต่เดี๋ยวจะทำให้ดู ว่าแต่ ศูนย์จุดห้า หายไปไหนเอ่ย ศูนย์จุดห้า หายอีกแล้ว มีสีดำเนาะ เฮ้ยไปไหนอะ โอเค ศูนย์จุดห้า หาย ก็ใช้การปรับฟันถอยหลังสะบัดตีนผมขึ้นมานิดๆ แค่นั้นครับได้ ด้านหลังก็หมอลูกค้าลง สะบัดขึ้นนิดๆ จริงๆถ้าการตัดผมนะมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยแพทเทิร์นในการทำงานก็จะแบบเดียวกันตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันไปคือการแก้ปัญหาต่างหากที่มันแตกต่าง
ไม่ใช่แค่หนึ่งคำแต่มี
เหมือนกับเราใส่เสื้อแหละวันวันนึงเราก็ใส่เสื้อเหมือนเดิมแขนซ้ายแขนขวาใส่กางเกงในนู่นนี่นั่น เราก็ยังทำเหมือนเดิมเลย แต่ที่มันเปลี่ยนไปคือเสื้อในแต่ละวันที่เราใส่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ใหม่ New X The Next Peak With อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
โอเคอันนี้เราเรียกว่าการสร้างฐานเนาะ ดังนั้นการสร้างฐานไม่ว่าจะเป็นวัยไหนอะไรก็แล้วแต่ ก็จะสร้างโดยประมาณแบบนี้นะครับ ไปแล้วเอามาให้ดูแค่การสร้างฐานเฉยๆฐานห้าข้อนะที่ที่ที่นี่สอนที่นี่เราใช้กันประจำโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ